เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม รายการเส้นทางวิถีพุทธวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ และทำหน้าที่เป็นวิทยากรที่ให้ความรู้กับผู้เข้าอบรมที่เนินพอกิน มีความผูกพันกับชาวอโศกมาเป็นระยะเวลายาวนาน ค่ะท่านผู้นี้คือคุณลุงสมพงษ์คงจันทร์หรือเกษตรสมพงษ์ที่พวกเรารู้จักกันดีค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวของบุคคลท่านนี้กันค่ะ เจริญธรรมค่ะ คุณลุงเกษตรสมพงษ์คงจันทร์นะคะ
เจริญ ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะ คุณลุงคะบ้านเดิมของคุณลุงเนี่ยค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
บ้านเดิม
ค่ะ
ลุงเกษตรสมพงษ์นี้อยู่ที่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัด สุรินทร์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มันอยู่อีสานบ้านเรา
อืม ค่ะ
อีสานบ้านเรา
ค่ะ คุณลุงได้เข้ามาคบคุ้นกับชาวอโศกได้อย่างไรคะและตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตั้งแต่ลุงได้มาคบคุ้นกับ พี่น้องชาวอโศกเราในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาถึงตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ป
อืม ร่วมสามสิบปีเลยนะคะ
ี ร่วม สามสิบ ปีครับ
โอ้ยาวนานมาก
ทำไมถึงลุงได้มาคบคุ้นกับชาวโศกอยากทราบไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ กองทัพธรรมเราเนี่ยจะจัดไปอบรมอบรมครูในจังหวัดต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นั้นก็กองทัพธรรมไปจัดอบรมที่ อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับจังหวัดสิงห์บุรีเขาก็ให้
จริง
พวกครูนะครับเข้ามาอบรมลุงก็แม่แม่บ้านเป็นครูครับก็เลยพาไปอบรมตอนตีสาม ตีสามกว่าๆครับก็ไปส่งแม่บ้านอบรม
ที่สิงห์บุรี
ที่ เขาไปจัดที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีลุงเป็นเกษตรอำเภอที่นั่นพอดีเลย
ค่ะอ๋อค่ะ อ๋อค่ะอ๋อคุณลุงรับราชการอยู่
ครับ รับราชการเป็นเกษตรอำเภออยู่ที่นั่นพอดีเลย
ค่ะ
ลุงก็เห็นกองทัพธรรมเขามาจัดอบรมลุงก็ไปส่งแม่บ้านตอนตีสาม
ค่ะ
เอ๊ะ พอส่งแล้วลุงจะกลับไปทำไมก็เลยนั่งฟัง นั่งฟังเขาว่าเอ๊ะเขาจะอบรมเรื่องอะไรเดี๋ยวฟังเขาหน่อยเดี๋ยวดูเขาหน่อยสิ ก็ไปนั่งฟังอยู่ข้างหลังห้องประชุมครับอยู่ข้างหลัง นั่งโต๊ะแถวหลังครับ
ค่ะ
ก็เลยเออใช่เลยบอกพระพระ พระจงต้องสอนอย่างนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้ ถูกต้องเลยบอกโอ้ตรงใจลุงพอดีเลย
ค่ะ
นะแล้วก็อบรมเขาก็จะ มีอาหารมังสวิรัติให้
ค่ะ
ให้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 รับประทานกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลุงก็เลยถือโอกาส รับประทานอาหารมังสวิรัติกับ ตั้งแต่วันนั้น
อืม นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ลุงได้รู้จักกับชาวอโศกนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณลุงคะ แต่ก่อนที่คุณลุง รับราชการเป็นเกษตรอำเภอนะคะก็จะมีความรู้ในเรื่องของ
ครับผม
การเกษตรในเรื่องของการเกษตรเคมีใช่ไหมคะ
ครับผม
จนถึงทุกวันเนี่ยคุณลุงมาเป็นวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษ
ครับผม
เพราะอะไรคะคุณลุงถึงได้หันเหชีวิต เปลี่ยนเลยนะคะ
อ๋อมาอันนี้ ปกติที่ลุงเป็นเกษตรอำเภอนี้
ค่ะ
ลุงก็ จริงๆแล้วด้วยใจด้วย กำเนิดลุงนี่ ที่บ้านเนี่ย ทำไปกสิกรรมไร้สารพิษอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณพ่อถึงจะเป็นครู ปู่ย่าตายายก็เป็นชาวไร่ชาวนาพ่อเป็นครูใหญ่ประชาบาลแล้วก็ยัง แม่ก็เป็นชาวนา ทีนี้ก็ ก่อนจะไปโรงเรียนนี่ พ่อก็พาทำ ทำไร่ทำนาปลูกผักก่อนถึงจะได้ไปโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนมาก็ต้องไปไร่ไปนา
อืมค่ะ
นะครับ ลุงก็เลยโอ้กสิกรรมไร้สารพิษก็เลยมันติดตัวลุงมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ค่ะตั้งแต่เด็ก ค่ะค่ะ
ทีนี้พอ โตขึ้นมา เรียนเกษตรครับ เรียนเกษตรพอเรียนเกษตรแล้ว เกษตรเคมี
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยขึ้นสมองครับกลับไปบ้าน อตอนนั้นเรียนเข้าเรียนปี สองพันห้าร้อยห้า เรียน เกษตรที่สุรินทร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับไปบ้านบอกว่าพ่อพ่อ อาจจะให้ ข้าวเราดีผักเราดีงามบอกว่าพ่อเอาปุ๋ยเคมีใส่ด้วยบอก
อืม
พ่อพ่อตอบว่าไงรู้ไหมครับ
ค่ะ
พ่อตอบว่า โอ้ยพ่อไม่ใส่หรอกลูกว่างั้นเลยพ่อบอกว่าทั้งๆที่พ่อเป็นครูนะครับ
ค่ะ
พ่อไม่ใส่หรอกลูกพ่อกลัวดินพ่อจืดว่างั้นครับโอ้โหคำนี้ที่พ่อบอกนะ ก้องอยู่ใน หัวใจ ก้องอยู่ในหัวใจของลุงเกษตรสมพงษ์ตลอดเวลาเลยว่า
ค่ะ
โอ้พ่อไม่ใช้หรอกลูก พ่อกลัวดินของพ่อจืดแล้วก็จืดจริงๆครับตอนนี้จากดินที่อุดมสมบูรณ์ตอนแรกครับ
ค่ะ
ที่ลุงเกษตรสมพงษ์มาเป็น กสิกรรมอำเภอด้วยนะตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากสิกรรมอำเภอ
ค่ะ
ส่งเสริมในเรื่องอการปลูกพืช ทีนี้ ตั้งแต่ดินเขาอุดมสมบูรณ์ครับยุคนั้นนะปลูกพืชโดยไม่ต้องให้น้ำปลูกถั่วเขียวโดยไม่ต้องให้น้ำปลูกข้าวโพดโดยไม่ต้องให้น้ำเลยครับ
อืม
เขาปลูกได้กินเลยครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ ดินที่เขาอุดมสมบูรณ์ก็กลับกลายเป็นดินที่
อืม
ไถไม่เข้าแล้วดินเป็นดิน
ค่ะ ใช้สารเคมีเยอะ
ใช้สารเคมีดินก็จะแห้งแข็ง
อืมค่ะ
แห้งกรังเลยครับ
ค่ะ
ลุง กลับใจ อย่างไงพออยากทราบไหมครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมลูก ลุงถึงได้เปลี่ยนจาก
อืม
เกษตรเคมี
เคมี
มาเป็นกสิกรรมไร้สารพิษ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า แรงดลใจ ที่ลุงเข้ามาคบคุ้นกับชาวอโศกนะครับ
อืม
ชาวอโศกเขามีนโยบายว่าจะต้องทำกสิกรรมไร้สารพิษใช่ไหมครับเพื่อเราจะได้อาหารที่ไร้เคมีและสารพิษ
ค่ะ
เมื่อเราได้อา อาหารที่ไร้เคมีและสารพิษแล้วเราเอาเอาไปให้สัตว์กินหรือเอามาให้คนกิน
อืม
คนเราก็จะมีสุขภาพดีครับ
ค่ะ
สุขภาพดีพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ใช่ไหมครับว่าตรัสไว้เมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กว่าปีแล้วนะครับบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกใช่ไหมครับถ้าอาหารที่เราเป็นหนึ่งในโลกเนี่ย
ค่ะ
เราถ้ามี
อืมอืม
สารเคมีเจือปนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาหารก็จะอาหารที่เป็นหนึ่งในโลก อาหารที่บริสุทธิ์ก็จะเป็นอาหารที่มีสารพิษ เจือปนครับ
อืม
คนเอามากินก็คนก็จะไม่มีภูมิต้านทานโรคครับก็จะเกิดโรคอย่างที่
อืม
เราเห็น
ค่ะ
อย่างทุกวันนี้เต็มโรงพยาบาลเลยครับคนป่วยมันครับไม่ว่าจะป่วยเบาหวานไม่ว่าจะ
ค่ะมะเร็ง
ความดันโรคมะเร็งครับ
ค่ะ
ต้องกำหนดวันนะวันนี้วันเบาหวานวันนี้วัน มะเร็งวันนี้วันไหน
อืม
ความดัน
ค่ะ
โลหิต
อืม
โอ้โหไม่งั้นเต็มโรงพยาบาลเลยครับ
อืม ค่ะและเพราะอะไรคะคุณลุงถึงได้เข้ามาเป็นวิทยากรให้ความรู้ให้กับเนินพอกิน
โอ้เพราะว่า ลุง พอดีลุงนี่มีความรู้ จากประสบการณ์ตั้งแต่ลุงเป็นเด็กทำการเกษตรทำกสิกรรมกับพ่อกับแม่มากับตั้งแต่ทำกับปู่ย่าตายายมาเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มันก็เลยติดตัว
อืม
ติดตัวลุงมาเสร็จแล้วลุงก็ได้มีโอกาสมาเรียน
อืม
เกษตรเรียนเกษตรที่สุรินทร์ถ้าหากว่า ใครผ่านเกษตรสุรินทร์มาได้เนี่ยแสดงว่า
อืม
เขาเรียกว่าเข้มแข็งครับ
ค่ะ
เข้มแข็งเพราะว่าเกษตรสุรินทร์เนี่ยเขาจะสอนให้
อืม
นักเรียนเกษตรนี่ต้องเข้มแข็ง
อืม
แล้วก็เรียนมาแล้วสามารถที่จะเอาไปทำงานได้
อืม
อาจารย์บอกเลยว่าทำงานให้สนุกเหมือน
อืม
ดูหนังดูละครเลยครับอืม
ค่ะ ค่ะเพราะเหตุใดคะคุณลุงถึงได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเกษตรอินทรีย์คุณลุงได้หาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆบ้างไหมคะ
อ๋อลุงอ่าเพราะว่าเราอยู่กับชาวอโศกนะครับชาวอโศกนี่จะ
ค่ะ
ให้ให้ทุกทุกวิชาเลยครับทุกวิชาเลยที่
อ๋อค่ะ
วิถีชีวิตของคนเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดไปจนถึง
อืม
จนถึงตายเลยนะครับก็จะให้วิถีชีวิต
ค่ะ
แล้ววิถีชีวิตของชาวอโศกเราก็ตื่นเช้ามาก็จะ ให้ธรรมะเลยตั้งแต่เช้าเลยครับนี่เป็นวิถีวิถีชาวชาวพุทธเรา
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีความรู้เรื่อง ต้องปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ด้วยนะครับปฏิบัติธรรม แล้วก็ถึงจะ มีวิถีชีวิตที่
อืม
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับก้าวเจริญก้าวหน้า
ค่ะ อืม
แล้วก็ พอ ตื่นมาอีกพอเช้าขึ้นมาต้อง แปดอละครับ
ค่ะ
เพื่อให้เรามีสุขภาพดีด้วยแปดอครับ
สุขภาพ ค่ะ
ทางไอ้ วิถีชีวิตของชาวอโศกเราก็จะโอ้มี มีถ่ายทอดทั้ง ทางหนังสือ
ค่ะ
ทางสื่อใช่ไหมครับแล้วก็ทางทีวีวิทยุแล้วก็
ค่ะทีวีวิทยุ ค่ะ
ออกไป
ค่ะเป็น
สอน
โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ออกไปสอน
ค่ะ
ทุกบรรยากาศก็เราจะ
อืม
ถ่ายทอดความจริง
อืม ค่ะ
สอนเราไม่ได้สอนเฉยๆครับ คนสอนเนี่ยต้องทำเป็นด้วย
อืม
ไม่งั้นเราจะเอาไปสอนเขาไม่ได้เราก็ไม่ เราไม่เอ๊ะคนสอนทำเป็นหรือเปล่าอย่างนี้
อืมค่ะ คือทำได้จริง
ปลูกผักไร้เคมีและสารพิษเนี่ยจริงหรือเปล่าเกษตรสมพงษ์ทำได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
อย่างนี้นะครับเกษตรสมพงษ์ก็ต้องทำการบ้าน
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็ต้องทำ เขาว่า ปลูกปลูก กสิกรรมไร้สารพิษนี่ปลูกพืชไร้สารพิษทำนาไร้สารพิษทำได้จริงไหมเกษตรสมพงษ์ก็ต้อง ผ่านมือเกษตรสมพงษ์มาแล้วทำการบ้านมา
อืมก็ต้องทำการบ้านเลยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ
พอเราอะไรเราเราทำแล้วเราก็ใช้กับมือเรา
อืม
ใช้กับมือเรายกตัวอย่างเช่น จุลินทรีย์เนี่ยครับเรื่องจุลินทรีย์นี่
ค่ะ
พอเราเรียนรู้จากชาวอโศกแล้วใช่ไหมครับชาวอโศกจะมีโอ้ตอนนั้นนะจะตอนปีเริ่มตั้งแต่ปีสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามนี่โอ้โหเรา ทำเรื่องไอ้ จุลินทรีย์อ่าเรื่องไอ้ยังไม่มีจุลินทรีย์ เท่าไหร่ตอนนั้นนะฮะเราจะเริ่มด้วยปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนะครับของปู่ฟูกุโอกะนะ
อืมค่ะ
อ๋อตอนนั้นหนังสือปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนี่ ถ้าคนชาวอโศกเราที่สนใจเรื่อง ทำเกษตรธรรมชาติจะต้องมีคนละเล่มเลยครับ
อืม
ลุงนี่ซื้อมาสามเล่มแล้ว
อืม
เอาเอาเอาให้ทางวัดบ้างเอาให้ทางผู้สนใจบ้าง ทั้งตอนนี้ ซื้อ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนี่สามเล่มแล้วนะครับ
ก็ อืมก็ยังศึกษาอยู่ตลอด
ก็ศึกษา
ค่ะ
พอทีนี้ต่อไปก็ พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์
กลายเป็นที่นิยมนะคะ
จุลินทรีย์ ไอ เอ็ม โอ ไงครับจุลินทรีย์พื้นที่ของอาจารย์ฮานคิวโชไงครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้มาส่งเสริมให้ชาวอโศกเราที่บ้านราช
อืมบ้านราชธานีค่ะ
บ้านราชจังหวัดอุบลราชธานีที่
ค่ะ
ราชธานีอโศกครับอาจารย์เขาก็จะมาสอนมาสอนบอกเลยครับสอนเลยครับทำน้ำแม่ทำยังไง
อื ม
ทำน้ำแม่ทำยังไงทำน้ำพ่อทำยังไง แล้วก็ผสมสูตรเป็นสูตรหนึ่งเร่งต้นสูตรสองเร่งดอกสูตรสามเร่งผล
อืม
ทำยังไง
ค่ะ
อ๋อลุงก็ต้องทำการบ้าน
อืมค่ะ
นะเห็นไหมครับต้องทำทำทำอย่างเดียวยังไม่พอนะลุงก็จะต้องทำเสร็จแล้วลุงก็จะต้อง อ่าเอาไปใช้
อืม
เอ่อเอาไปใช้ว่าได้ผลจริงหรือไม่เราจะได้ไปบอกญาติพี่น้องเราได้ว่าโอ้ใช้ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
แต่จุลินทรีย์นี่นะครับถ้าเราจะใช้จุลินทรีย์ให้ ได้ผลมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราต้องใช้ ให้ตรงกับช่วงการเจริญเติบโตของต้นไม้เราครับ
อืม
เขามีแบ่งการเจริญเติบโตของต้นไม้เรานี่ออกเป็นสามช่วงครับ
ค่ะ
ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงการเจริญทาง ทางต้นครับแต่กิ่งก้านสาขาใบ
อืม
นะครับทางต้น
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเล็กไปจนถึงต้น โตเป็นหนุ่มเป็นสาว
อืม
นี่ เป็นช่วงการเจริญทางต้น
ค่ะ
ช่วงการเจริญเติบโตของต้นไม้ช่วงที่สองก็คือการเจริญทางให้ดอกครับ
ค่ะ
ให้ดอก ให้ดอก
อืม
ตั้งท้องหรือให้ดอก
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ช่วงการเจริญเติบโตของต้นไม้ช่วงที่สามก็คือช่วงให้ผลครับ
อืมอืม
อืมมีผลนะครับมีเมล็ด มีฝัก
อืม
แล้วก็มีลูกเล็กๆแล้วก็มีหัวใต้ดินอย่างนี้ครับ
เป็นช่วงไหนคะ
เป็นช่วงที่สาม
ที่ คือช่วงไหนคะคุณลุงเกษตรที่เราจะต้องบำรุงดูแลอย่างดี
ทุกช่วง
ทุกช่วงเลย
เราก็จะต้อง ดูแลเขาให้ตรงกับช่วงการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับจึงออกมาเป็นอพอเราหมักน้ำแม่น้ำพ่อแล้วนะครับแล้วก็มาผสมใช้ให้ตรงกับช่วงการเจริญเติบโตของต้นไม้จึงออกมาเป็นสูตรหนึ่งเร่งต้นไงครับ
อืม อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ ใช้เร่งต้นสูตรหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็พอเขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วต้นไม้เป็นหนุ่มแล้ว
ออกดอก ค่ะ
พร้อมที่จะออกดอกแล้วเราถึงจะมาใช้สูตรสองเร่งดอกครับ
เร่งดอก ค่ะ
พอเขาออกดอกแล้วพอเขาออกดอกแล้ว เเขามีลูกเล็กๆมีฝักเล็กๆแล้วมี
อืม
ผลเล็กๆเราก็ถึงจะ
เร่งผล
เร่งผลครับใช้สูตรสามเร่งผล
อืม ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้จุลินทรีย์เราจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับ
อืมค่ะ คุณลุงคะในการอบรมทุกครั้งนะคะ คุณลุงได้อะไรบ้างคะ แล้วรู้สึกอย่างไรมากบ้างคะที่ผู้เข้าอบรมเนี่ย ได้ความรู้ตรงนี้ไป
เมื่อกี้นี่ลุงประทับใจ ผู้ที่เข้ารับการอบรม
ค่ะ
เขาสนใจ เขาสนใจนะครับไม่ว่าเราจะไปลงแปลงเตรียมเตรียมแปลงปลูก
อืม ค่ะ
ปลูกพืชนะครับเตรียมแปลงปลูกผักนี่เขาสนใจดูแล้วเขาจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สนใจทำนะครับ
ค่ะ
เขาสนใจ ถ้าเขาทำกับมือ แล้วก็เขาสนใจดูและทำกับมือนะเขาจะ
อืม
จำไป ตลอดเลยครับเขาก็จะสามารถเอาไปปฏิบัติได้
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้นี่ครับ ที่ลุงตอน ตอนที่มีการชุมนุมที่ ถนนลาดดำเนินข้างข้างทำเนียบนะ
ค่ะ ช่วงร้อยเจ็ดสิบวันน่ะนะคะ
เวลา ห้า
ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าวันเนี่ย
ค่ะ
ลุงมีเวลาว่าง ทางท่านเสียงศิลป์เนี่ย
อืม
ก็เลยไปเปิดโรงเรียนให้เลยครับเปิดโรงเรียนอสอนกสิกรรมไร้สารพิษนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ลุงก็ ไปเปิดโรงเรียนเลยแล้วก็สอนเอาเมื่อวันนี้ วันนี้ที่อบรมที่เนินพอกินนะครับ
อืม ก็มาใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าผมเป็น ลูกศิษย์ครูสมพงษ์ที่สอนใน กสิกรรมไร้สารพิษให้
ที่ทำเนียบ
ที่ โรงเรียน ที่มิกสกวันสี่แยกมิกสิ
อืม
มิกสกวันนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว เขาเอาไปใช้ครับ
อืม
เขาเอาจุลินทรีย์นี้ไปใช้ตอนน้ำท่วมครับ
อืม
น้ำเสียครับเขาบอกว่า เพราะว่าใครไปเรียนกับลุงเนี่ยก็จะได้สูตรหนึ่งเร่งต้นหนึ่งขวดสูตรสองเร่งดอกหนึ่งขวดสูตรสามเร่งผลหนึ่งขวดเรียนแล้วเราก็จะให้เขาไปกลับบ้านแล้วก็เอาไปขยายจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันครับเขาก็จะมีครับพอเกิดน้ำท่วมมาน้ำเสียใช่ไหมครับน้ำเน่าเหม็น
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เลยเอาจุลินทรีย์ที่ เกษตรสมพงษ์นี่สอนไว้นะเอาไปใช้เขามาเล่าให้ฟังครับ ในบริเวณบ้านเขาน่ะใช้บริเวณบ้านเขาน่ะ เขาใช้จุลินทรีย์ครับน้ำเขาจะใสเลยครับกลิ่นเหม็นไม่มีเลยแต่ว่า นอกออกออกจากไอ้บ้านเขาไปเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์ครับที่ไม่ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์น้ำจะเหม็นเลยครับ น้ำจะเหม็นเลยโอ้โหเขาตีเส้นไว้เลยครับว่าอย่าเข้ามานะน้ำเหม็นอย่าเข้ามาในบ้านนี้นะเพราะเราใช้จุลินทรีย์กันไว้เนี่ยเขาไม่เข้ามาเลยครับน้ำเสียไม่เข้ามาหาน้ำดีเลยครับ
อืม ค่ะ
เออจากใช้จุลินทรีย์นี่เขามาขอบคุณเลยบอกโอ้โหเขาบอกว่าขอบคุณเกษตรสมพงษ์
ค่ะ
ครูสมพงษ์มากที่โอ้โหเอาไป เรียนแล้วเอาไปใช้ได้ผลเลยครับผม
ค่ะได้ผล สะท้อนกลับมาอย่างนี้
ครับผม
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
ก็หายเหนื่อยเลยครับที่เราสอนไปเนี่ยปกติเราก็ตั้งใจ
<laughs> ค่ะ อืม
สอนนะครับ
อืมอืมค่ะ
เวลาเวลาลุงสอนไปนี่ลุงจะมี มีคู่มือเลยครับเขาเรียกว่าสูตรแห่งความสำเร็จในการทำกสิกรรมไร้สารพิษครับเพราะว่า
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาไปเรียนเนี่ย บางทีเรียนนะชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงเนี่ยเขาอาจจะจำไม่ได้ครับก็เลยมีคู่มือให้เขานะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเราจะภูมิใจมากตอนแรกเราแจกคู่มือครับ พอเขาได้คู่มือไปครับ เขาได้คู่มือไปปั๊บ อ๋อ พอ เขาไปเขาไปบ้านเขาเขาเก็บไปถ่ายครับนี่ผม
อืม
อ่าผมถ่ายมาอ่าให้เกษตรสมพงษ์จะได้แจกรุ่นต่อไปเขาบอกเอานี่สี่สิบเล่มห้าสิบเล่มบางคนเขาเอากระดาษมาให้เลยครับเอากระดาษอ่าเอากระดาษเป็นรีมมาให้เลยบางคนเอาหมึกมาให้เพื่อจะได้เอาไปถ่ายแล้วก็แจกให้พี่น้องโอ้เราปลื้มใจปลื้มใจมากเลยครับพวกพันธมิตรเรานี่โอ้โหที่เรียนแล้วเขา
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
มาช่วยกันนี่ถ้าอย่างนี้
ค่ะ
เราจะได้ผลดีมากเลยครับ
ค่ะ
ก็จะได้เผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่แล้วก็นำผลพอดีน้ำท่วมมาให้เราได้พิสูจน์ไอ้
ค่ะ
จุลินทรีย์ไอ้นั่นนะครับไปดังตอนในน้ำท่วมพอดีเลยจุลินทรีย์หัวเชื้อจุลินทรีย์ดินระเบิด
ค่ะ
เอาไป ใช้เป็นแบบก้อนก็ได้และใช้เป็นแบบน้ำ
ค่ะ จะได้ช่วยชาวบ้านนะคะ
น่าได้ช่วยชาวบ้านจริงเลยครับ
อืมค่ะ คุณลุงมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการใช้สารเคมีในทุกวันนี้นะคะ
โอ้โหนี่ล่ะลุงถึงได้มาไถ่บาปไง เพราะว่าตอนลุงเป็นเกษตรอำเภอนี่ลุงแนะนำให้พี่น้องชาว
ยัง อืม
ชาวที่ลุงที่ลุงเป็นเกษตรอำเภอนี่ลุงจะอยู่หลายอำเภอในจังหวัดสิงห์บุรีครับสี่อำเภอที่อำเภอบางระจันอำเภอท่าช้าง
เกษตรกร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อำเภออินบุรี
ค่ะ
แล้วก็อำเภออินบุรีที่ ท่านเสียงศิลป์บ้านท่านเสียงศิลป์
อืม ค่ะ
แล้วก็อำเภอสุดท้ายที่ลุงเป็นเกษตรกรรมเป็นเกษตรอำเภอก็คืออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นลุงก็ ส่งเสริมตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องส่งเสริมเคมีปุ๋ยเคมี
อืม อืม
แล้วก็สารเคมี คุมฆ่าหญ้าสารเคมีกำจัดโรคกำจัดแมลงนี่ครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ลุงก็โอ้โห ตอนใหม่ๆนี่เขาไม่อยากใช้เลยนะครับ เราต้องบางบางทีนี่เหมือนกับบังคับเขานะ
ค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีเพื่อนอ่าถ้าไม่ตอนแรกต้องไปส่งเสริมแบบผู้ที่รู้จักมักคุ้นกันจริงๆนะครับถึงเขาจะยอมรับเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาเขาใช้ของเขาดีๆอยู่แล้วทีนี้เราไปจะไปเปลี่ยนเขาให้ใช้อ่าเป็นเคมีนี่เขาไม่ยอมรับใหม่ๆไม่ยอมรับเลยครับแต่ว่า พอเขาพอเขาใช้ปั๊บเนี่ย ใหม่ๆดีจริงๆครับ ดีจริงๆครับเขาจะเห็นผลเลยครับ ใช้ใหม่ๆนี้เห็นผลเลยจริงๆครับ
ค่ะท่านผู้ชมเราจะเห็นแล้วว่าคุณลุงสมพงษ์มีความตั้งใจและมีความสุขในการถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนที่สนใจในเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษ และมีความสุขในการเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสาโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากค่ะเรื่องราวของคุณลุงสมพงษ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายติดตามกันต่อไปนะคะในตอนหน้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ